ดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้อง วันอาทิตย์ที่สอง เดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้อง กะมื้อเช้ามื้อนี้บ่ได้ไปตลาดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อคืนนี่ฉลอง กฐินนำเขาเจ้า โอ้ยจนดึกพี่น้อง นอนลืมตื่นก็เลยบ่ได้ไป เช้ามากก็เลยมาให้อาหารงัว พี่น้อง ให้อาหารงัวด้วยมันมักเย็ด กากสดมันมักเย็ด ผสมใส่กับห้ำ ให้มันกิน เป็นอาหารเสริมยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงก็ได้ยามมื้อเช้าก็ได้ แต่เช้ามื้อนี้ก็เช้าสวยแล้วล่ะ ฉลองกฐินเด็กโพดเมื่อคืนนี่ก็ เพียง ก็เลยมาสวยๆมาตื่นสายๆบ่ทันตลาด ก็ช่วงนี้พี่น้องช่วงนี้ก็เป็นช่วง เฝ้าระมัดระวัง โรคปากเท้าเปื่อยแล้วพี่น้องเด้อมันปลายฝนต้นหนาวนี่ พี่น้อง ควรระมัดระวังฉีดวัคซีนให้งัวให้ควายพี่น้อง ปีละสองเที่ย ต้นฝนกับปลายฝนพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องมีแนวมา เว้าให้พี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงงัว เลี้ยงควายพี่น้อง ช่วงนี้ราคางัวราคาควายกำลังดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดมีงัวมีควายก็อย่าขายถิ่มหลาย ราคากำลังดีพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นนาเทศกาลเด้ออกพรรษาบุญกฐินเจ้าก็ใส่ปีใหม่ ช่วงนี้ก็ราคาก็ขยับอยู่ เมื่อวานผมไปตลาดตันโคกเจริญเนี่ยโอ้ยงัวขายดีพี่น้อง บางคนว่าแกมาเที่ยวเดียวขายเบิดว่าสิแกว่าสิแล่นกลับไปเอาใหม่พัด ย่านมือหนาบ่มีขายว่าซั่น เอามาสิบก็ได้ขายสิบพี่น้องเมื่อวาน ซาสอบถามในห้อยก็ว่าราคาดีอยู่ ก็มันเขียงเนี่ยพี่น้อง มันก็เขียงเนี่ยเขาเจ้ามาซื้อ เขาเจ้าก็หางัวใส่เขียง เพราะว่าเขียงขาตัวใหญ่ขึ้นขาหลายขึ้น เพราะว่านาเนี่ยคนซื้ออันเนื้อดีก็เป็นงานบุญงานงานพี่น้องเป็นงานบุญ บุญหลายบุญหลายอันนั้นอยู่บุญกฐินบุญผ้าป่าบุญแต่งงานเขาก็เริ่มแต่งงานใส่ใส่งานแล้วพี่น้องใส่เนื้อแล้วกับมีโครงการคนละครึ่งเขามา ก็ผู้มีเงินสองร้อยสามารถไปซื้อเนื้องัวได้สี่ร้อยจังซี่แม่พี่น้องซื้อคนละครึ่งไหมเขาเรียกว่าโครงการของรัฐนะ เขามากระตุ้นเศรษฐกิจก็ ก็ได้ขายงัวดีขึ้นพี่น้องขายเนื้อดีขึ้น หันเนื้อได้ขายดีขึ้นงัวในตลาดก็ งัวโตก็ก็ได้ขายดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าใน ห้อยเขาเจ้าอันพวกเขียงเขาเจ้ามาซื้อไว้ลงเขียง แพงขึ้นพร้อมราคาก็แพงขึ้น ก็ซุมนายฮ้อยก็บ่อยากซื้อเด้หันแพง เพราะว่าช่วงนายฮ้อยว่ามันแพงซื้อไปบ่มีกำไรเพิ่นว่าเคยได้กำไรหลายแต่ว่ามีอยู่ดอกเพิ่นเคยได้หลายแต่ว่าเพิ่นบ่ได้หลายบัดเพิ่นก็เลย บอกว่ามันแพงซั่นจังซี่พี่น้องแต่ว่าก็มีคนซื้ออยู่คือเขียงพี่น้องเขียง เขียงเนื้อซื้อกับพวกเขาขุนงัวฟาร์มใหญ่ๆเขาซื้อเขาขุนนั่นเขาเจ้าก็ซื้ออยู่แต่สำหรับนายฮ้อย เอา ซื้อแล้วไปขายต่อให้อัน ฟาร์มนั่นเขาเจ้าก็บ่อยากซื้ออยากยืนเบิ่งนะถ้าถ้าผมเบิ่งในในในตลาด ต่อเบิ่งว่าแพงแล้วบ่อยากถามต่อ แต่ว่าหันเขียงเนี่ยเขาเจ้าถามเขาก็ต่อเขาก็เอานะ มันมีเขียงเนื้อล่ะซื้อให้ช่วงนี้พี่น้อง นายฮ้อยพวกเขาเอาไปค้ากำไรเขาก็อยากบ่อยากซื้อแต่ว่าอยากซื้อถูกๆแต่ว่าราคาก็ยังยังดีกว่าเก่าพี่น้องก็เริ่มดีขึ้นแล้ว กับมีโครงการที่เขามาให้พี่น้องของรัฐว่าคุณขายเนื้องัวโลละ แปดสิบบาทนะ ก็ก็สิเริ่มเข้ามาแล้ว เพราะว่าเขาเจ้ามี อันนั้นอยู่มีหนังสือมีหยังมาให้พี่น้องเกษตรกรมีโปรซัวมาให้พี่น้องอ่านอยู่แต่ว่าผมยังบ่ได้อ่านรายละเอียด คันพี่น้องผู้ใดสนใจจะคุ้นก็ลองไปสอบถามทางปศุสัตว์เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปศุสัตว์อำเภอพุ่นล่ะพี่น้องเกี่ยวกับปศุสัตว์ว่ารายละเอียดเป็นจังได ผมก็ยังบ่ทันได้รู้รายละเอียดคักปานใด แต่ว่าราคาก็คือว่าดีขึ้นอยู่พี่น้อง คันพี่น้องว่าบ่เชื่อก็ลองไปเบิ่งตลาดไปถามเบิ่งในตลาดก็ได้ราคาในเฮือนน่ะสิถูก ราคาตลาดสิแพง เพราะว่าหยังในห้อยเขาซื้อจากบ้านแล้วไปขายตลาด ซื้อจากบ้าน สี่หมื่น ก็ไปขายตลาด ห้าหมื่น จังซี่แม่พี่น้องมันก็บ่แพงว่าซั่นมันก็แพงขึ้น ก็แล้วแต่ในห้อยผู้สิเอากำไร คันเขาซื้อได้ถูกเขาก็ไปขายแพงคือเก่า คันซื้อแพงก็ขายแพงซื้อถูกก็ไปขายแพง แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของพี่น้องเกษตรกรมีโอกาสสิขายแพงได้ แต่ว่าหันบ่แพง แบบสมัยปีที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อหลายปีที่ผ่านมาตอนนั้น มันมันมันแพงอีหลีช่วงนั้นแต่ว่าช่วงนี้ก็ ก็ไคกว่าเก่าดีกว่าเก่าอยู่ ก็มีแนวโน้มสิดีไปข้างหน้าอยู่ดอกเพราะว่างัวควายก็เบิด หน่อยลงแล้ว ห้อยเวียกห้อยเวียดก็ขนออกไปนำแน่มันก็หน่อยลงคน เลี้ยง ก็เซาเลี้ยงหลายคนอยู่ เกษตรกรเลิกเลี้ยงไปหลายเด้อเด้ เหลืออยู่บ่กี่คอกที่เขาเจ้าพอสู้ได้ทนได้เขาก็เลี้ยงไป ก็จึงมาฝากพี่น้องไว้ว่า ถ้า มีงัวมีควายนั่นก็อย่าขายถิ่มคักหลายเลี้ยงเลี้ยงไว้นั่นล่ะพี่น้องออกแม่แพร่ลูกไว้โอกาสสิราคาสิขยับนั่นมีอยู่แต่ว่าก็ค่อยๆไปพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นเดี๋ยวนี้เด้ คันว่าขยับแล้วขยับเดี๋ยวโลดนี่เดี๋ยวนี้โลดบ่แม่นขยับอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่าราคามันขยับแค่ตัวละพัน สองพัน สามพันพี่น้อง แต่ว่าในอนาคตทางหน้าล่ะก็สิสิขยับขึ้นอีกอยู่ แต่ว่าช่วงนี้งัวเป็นราคา ราคาดีนะก็คือ งัวอ้วน เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาตีเป็นงัวเนื้อเบิดพี่น้อง งัวเลี้ยงบ่ค่อยบ่บ่ค่อยซื้อขายกันเขาเจ้าบ่ค่อยซื้อไปเลี้ยงแต่ว่างัวเนื้อเนี่ยเขาเจ้าสิซื้อไปเฮ็ดเนื้อ เนื้อหลาย ราคาก็ดี เนื้อน้อยราคาก็ถูก บ่มีเนื้อใส่เลยนี่ก็เขาก็บ่ซื้อพี่น้องมีแต่กระดูกกากซากเขาบ่ซื้อเด้ ให้เลี้ยงก็ให้เลี้ยงอ้วนๆ ไว้ ยามขายก็ถ้าผู้ใดมีกำลังมีรถมีเรือ พอสามารถเอาไปขายเองได้ก็ไปขายเองเด้อพี่น้องเด้อขายเองได้ ไปตลาดเองได้นะมันมันสิได้ราคาดีกว่าเฮาขายอยู่เรือน ขายอยู่เรือนก็เพื่อในห้อยเขาเจ้าก็สิไปเอากำไรต่อ เขาเอาไปเอาหลายนี่แล้ว ก็คือว่าน่ะเขาค่ารถค่าเรือก็เพื่อตัวมันล้มตัวมันหลุบนำ เขาซื้อไปเนี่ยก็คือเพื่อตัวมันหลุบเด้อพี่น้อง หลุบตัวอื่นก็ต้องมาตีตัวของเฮาซอย ซอยอันกู้กำไรคืนกู้ทุนคืนเด้ เขาก็สิตีจั่งซั้นเขาหลุบมาตัวอื่นเขามาซื้อของเฮาเขาก็ เอาตัวของเฮานี่ไปซอยตัวมันหลุบที่ผ่านมาน่ะนายฮ้อยเขาคิดจั่งซั้นเขาสิบ่หลุบไปเรื่อยๆเด้ นั่นล่ะฝากพี่น้องไว้ เลี้ยงดีๆอ้วนๆมีโอกาสอยู่พี่น้อง สายเนื้อสายเนื้อเด้อพี่น้องเด้องัวเล่ก็เป็นราคาอยู่งัวเล่สิเป็นราคา กว่าอั่น เล่สิได้ราคาดีกว่างัวบราห์มันถ้าพี่น้องผู้ใด อันเลี้ยงก็พยายามสม งัวอันเล่ไว้ก็ได้พี่น้องสายเล่สายเนื้อไว้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้ยินข่าว ว่างัวเล่ก็เขาเจ้าก็เริ่มขุนกันแล้วล่ะพี่น้อง ได้ยินว่าเริ่มขุนอยู่บ่แต่ว่าเขาเจ้าว่าบ่ให้ขุนตัวแม่เดะล่ะ เอาถ้าผู้ใดรู้ผู้ใดอยากรู้รายละเอียดก็ลองสอบถามทางปศุสัตว์เด้อพี่น้องเด้อในงัวโครงการ โลละแปดสิบบาทนะลองสอบถามเบิ่งเอา